สวัสดีค่ะ หมอสอยมาอีกแล้วเด้อค่ะ หมอสอยหมอสอยกสิมาเว้านิทานก้อมสู่ฟังคือเก่านั่นล่ะค่ะมื้อนี้นะคะ ก็ คลายเครียดเนาะยุคโควิดบ่ต้องไปอีหยังกับมันหลายเนาะฟังนิทานให้คลายเครียดจักหน้อยเนาะค่ะ มื้อนี้หมอสอยกสิมาเฝ้าเว้านิทานก้อมเรื่องฟ้องหย่าเด้อค่ะเด้อฟ้องหย่า นะคะสิเป็นจังใดสิม่วนจังใดเชิญรับฟังเลยเด้อค่ะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผู้ชายคนหนึ่งเนาะค่ะฟ้องหย่าเมีย เป็นหยังจังฟ้องหย่า ฟ้องหย่าเมียในข้อหาว่าเมียบาง ส่วนของเมียน่ะดำว่าซั่นว่าเพิ่นตีว่าบางส่วนของเมียน่ะดำ นะ บางส่วนน่ะมองใดคิดเอาเองโลดเด้อค่ะเด้อหมอสอยก็บ่เปิดอีหยังหลายนะฟ้องหย่าว่าบางส่วนของเมียดำ บาดนี้ การขึ้นศาลนี่มันก็ขึ้นหลายเที่ยเนาะการขึ้นศาลครั้งแรกเนาะ เมียนี่ส่งสิแพ้นะส่งส่งสิบ่คือแล้วนะผู้ผู้พิพากษานี่ส่งสิเว้าทางเข้าข้างผัว นะสงสัยสิหัวอกเดียวกันนั่นละนะคะ เอ่อพ่อกลับออกมาเมียก็เลยคิดคิดใหม่แล้วนะมาคิดใหม่แล้วว่าคันปล่อยไปจังซี่นี่ สิแพ้แน่นอนเมียบ่อยากหย่าวันต่อไป อ่าเมียก็ย้านย้านแพ้เนาะต้องมันต้องหาวิธีต้องเฮ็ดอีหยังจักอย่างเพื่อ เพื่ออ่าเจ้าของสิชนะเพื่อผัวสิบ่ต้องหย่า บาทนี่ ขึ้นศาลครั้งต่อไป นะคะ เมียก็เลยคิดได้ก็เลยต้มไข่เป็ดหน่วยหนึ่งต้มไข่เป็ดแข็งๆไปเลยนะเสี่ยงใส่กระเป๋าไปนำพ่อจะขึ้นศาลเนาะค่ะผู้พิพากษาดังบัลลังก์ นะคะเบิกตัวเมีย เบิกตัวผู้เป็นเมียเมียก็เลยจกไข่นะจกไข่ที่ซ่อนใส่ในกระเป๋าเนี่ยแข้งใส่ตาผู้พิพากษาตับบาทหนึ่ง ตาผู้ผู้พิพากษาก็เขียวเหย่าแล้วคุ้มตาแลเอ็นเลยเนาะผู้พิพากษาก็เลยว่าก็เลยให้ให้ ว่าคุณมาทำลายผมเห็นหยังฮู้บ่คุณเฮ็ดจังซี่คุณสิมีความผิดสถานใดปะนะผู้พิพากษาว่า บาดนี้ผู้ นะ ผู้เมียเนี่ยผู้เอ่อผู้ผู้ผู้หญิงคนนี้นะ ก็เลยบอกว่า ท่านลองคิดเบิ่งดูค่ะลองคิดเบิ่งดีๆขอให้ท่านเห็นใจอีฉันแน่ ขนาดฉันน่ะโดนไข่กระแทกตาเทื่อเดียวทอนั่น นะ คุ้มตาท่านน่ะยังแหลเอ็นขนาดนี้ ส่วนฉันน่ะโดนไข่กระแทกมาจักปี ปีละจักเทีย มันสิบ่แลเนี่ยมันสิเฮ็ด มันสิอยู่ได้จังใดให้เห็นใจอีฉันแน่ว่าซั่น โอ้ย ย้อนความนี่ล่ะค่ะย้อนความ จริงตรงนี้ล่ะค่ะ เมียผู้เมียก็เลยชนะนะคะผู้ผู้พิพากษาก็เลยให้เมียชนะก็เลยบ่ต้องหย่านะคะก็เลยเป็นผลดีไปเลยเนาะค่ะเนาะนะคะ ค่ะ เอ่อเป็นจังใดม่วนบ่กะนะคันถูกใจก็กดแชร์กดไลค์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อกดกระดิ่งให้แน่นะคะมื้อหลังก็สิมาเว้าให้ฟังคือเก่านั่นล่ะแล้วมื้อนี้ก็แถมสอยคือเก่าเด้อค่ะแถมสอยตามตามสไตล์ของของความเป็นหมอสอยเนาะสอยสอยสอยความสอยมีอยู่ว่า สอยสอย เฒ่าสิตายว่าแต่บ่อยากบายของดำ แนวคาล่ำพันเป็นเมียอยู่บ้านคันได้มั่วหน้าฮ้านรถหาแต่หม่องตอดใส่อันเจ้าว่าของผู้ใหม่น่ะมันบ่ดำติอ้ายนี่ก็สอยเนาะค่ะค่ะม่วนๆเนาะค่ะม่วนๆบ่ต้องไปคิดอีหยังหลายเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อถูกใจจังใดก็กดแชร์กดไลค์ให้ได้เด้อค่ะมื้อหลังก็สิมาเว้าให้ฟังใหม่คือเก่านั่นล่ะค่ะค่ะขอสวัสดีค่ะ